ครับผมตะเพียนไซส์ใหญ่เลยครับผม ครับผม วันนี้ก็จะมา ออกหมายหาตกปลานะครับผม ตอนนี้เวลาก็แปดโมงแล้วนะครับผม วันนี้ เบ็ดก็ ใช้สี่คันนะครับผม เอามาสี่คันนะครับผม วันนี้จะตกทุ่นลอยสองคันนะครับผม แล้วก็หน้าดินสองคันนะครับผม จะประมาณนี้ครับผม จะลองดูนะครับผม วันนี้จะมาตก เหยื่อลอยนะครับผม ทุ่นลอย ตกปลาตะเพียนนะครับผม ว่าจะมีตัวแต้มไหมครับผม วันนี้มาอยู่ที่ประตูสองนะครับผม ตกคลองเล็กครับผม น้ำนิดเดียวครับผม ก็มานั่งเล่นตกปลาเล่นๆนะครับผมเผื่อได้กับข้าวสัก ตัวสองตัวนะครับผม เดี๋ยว เก็บเบ็ดก่อนนะครับผม ไปดูเหยื่อกันนะครับผม ตัวนี้ จะเป็นเหยื่อหมักนะครับผม เหยื่อหมักเหล้าขาวนะครับผม ก็หมักไว้หลายวันแล้วนะครับผม มานี่นะครับผม ก็จะมีลำกับขนมปังแล้วก็ น้ำตาลสดเหล้าขาวแล้วก็หัวอาหารนะครับผม มะพร้าวอบแห้งแล้วก็มะขวิดนะครับผม วันนี้ก็ ก่อนจะ ปั้นเหยื่อก็จะใช้ กะทิสดนะครับผม เป็นนมเป็นกะทิ <coughs> เป็นกะทิสดนะครับผม ที่กล่องนะครับผม ใส่สักนิดนะครับผม เพิ่มความมันสักหน่อยนะครับผม มาดูด้วยว่าวันนี้เหยื่อ ปลาจะกินไหมจะเข้าดีหรือเปล่าครับผม มาลุ้นกันนะครับผม ว่าตกประตูสองประตูเล็กนี่ ร่มมีร่มดีนะครับผม จะไม่ค่อยร้อนนะครับผมมันก็จะอบอ้าว พอมีร่มให้ หลบแดดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ตาเบ็ดที่ใช้ก็จะเป็นของจินุโบหนึ่งนะครับผมสองตะขอบนล่างนะครับผม ผมก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปลงเบ็ดกันนะครับผม ครับผม อันนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ลงเบ็ดเสร็จก็ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะครับผม เรามาลองลุ้นดูสิว่าวันนี้พอจะมีแต้ม ให้ได้นะรับชมไหมครับผม เพราะแต่น้ำน้ำมันก็แห้งนะครับผมน้ำเหลือนิดเดียวนะครับผมไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะครับผม เรามาลุ้นดูนะครับผม เวลากันเก็บโอ้ย ครับผมดูหมายนะครับผม นี่ก็เบ็ดก็สี่คันนะครับผม สองคันได้ตกเป็นทุ่นลอยนะครับผมแล้วก็ หน้าดิน สองคันนะครับผม คันหนึ่งก็จะเป็นเหยื่อสดนะครับผมไส้เดือนนะครับผม ลองดูนะครับผมว่าจะมีแต้มไหมครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมน้ำนิดเดียวนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม นี่ก็จะเป็นประตูน้ำนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ไปย้ายหมายแล้วครับผม หมายประตูหนึ่งนะครับผม ตัวเล็กเหมือนเดิมนะครับผมมองเล็กครับผม ปลาก็ไม่ใช่ปลานิลตัวเล็กนะ ตอนนี้ก็ มองกว่าแล้วผมใช่ แดดก็เริ่มจัดแล้วครับผม ปลาก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ ครับผมตอนนี้ก็ย้ายเป็นหมายที่สามแล้วนะครับผม มาลองดูหมายนี้สักพักนะครับผมถ้าไม่ได้ก็เก็บเบ็ดกลับแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมานั่งเล่นๆดูนะครับผมนี่ จะเป็นคลองเล็กเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมีตัวสักตัวสองตัวแล้วครับผม ปลาช่อนครับผม <laughs> ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ปลาช่อนปลาช่อนมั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 น โอ้ โอ้ยดึงอย่างแรงไม่ทัน โอ้ไม่ทัน ปลาอะไรปลาอะไร ครับผมตะเพียนไซส์ใหญ่เลยครับผม โอ้ ผมก็เลิกเลยครับผม โอ้หมานหมาน ได้เป็นตะเพียนใหญ่แล้วครับผม ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งแล้วนะครับผม วันนี้มาตกปลาหน้าดินก็ หมายก็ออกหมายสามหมายนะครับผม หมายแรกก็ ไม่ได้ปลาสักตัวนะครับผม หมายที่สองก็ได้ ปลานิลเล็กมาตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ที่หมายสามนะครับผม ได้ปลาช่อนแล้วก็ตะเพียนตัวหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเงียบกริบอยู่เลยครับผมได้ปลาตะเพียนตัวเดียว ปลาช่อนนะครับผม แล้วก็รออีกสักพักนะครับผมสักสี่โมงเย็นก็จะกลับแล้วนะครับผม วันนี้มาทั้งวันแล้วนะครับผม ปลาก็ไปเข้าแล้วครับผม แต่รอดเหี้ยวอยู่นะครับผมวันนี้ พอรอดเหี้ยวนะครับผม เดี๋ยวรออีกสักพักครับผมเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับผมครับผมตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเสร็จไปแล้วครับผม วันนี้ก็ไม่มาแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับผม ดูปลาที่ได้วันนี้ครับผม ตะเพียนไซส์งามๆตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ปลาช่อนปลาช่อนนี่ก็จะปล่อยกลับแล้วครับผม ตะเพียนไปทอดนะครับผม ผมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ